วันนี้นะครับร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมกับฉลามบกนะครับจากค่าย BMW ครับมาหล่อๆพร้อมใช้ของแต่งจัดเต็มนะครับตัวนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับวันนี้นะครับยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับบี SaleBike ครับวันนี้นะครับจะขออนุญาตพาทุกท่านมาชมกับรถคลาสซูเปอร์ไบค์สปอร์ต1000 ซีซีครับที่เอ่ยชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน หรือถ้าพูดถึงสปอร์ตพันนะครับจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่หลายๆคนนึกถึงนะครับเป็นตัวไหนไปไม่ได้ครับนอกจากเจ้าคันนี้เลยครับ BMW S1000RR ครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2018 ครับรถมาของแต่งค่อนข้างที่จัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิ้นงานคาร์บอนนะครับรวมถึงของแต่งที่ให้มาค่อนข้างที่จะพอตัวกันเลยทีเดียวครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้นะครับจะเป็นยังไงครับของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้าง และราคาของเจ้าคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราชาว SaleBike ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับ
Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm in the island on a Wednesday. Laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a
เช่นเคยนะครับผมก่อนที่จะไปดูรีวิวตัวรถคันนี้ของเราแบบเต็มๆกันครับตามกฎของทางร้านเรานะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคากันก่อนเลยครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว BMW S1000RR ปี 2018 ของเราคันนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว BMW S1000RR ปี 2018 คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับเพียงแค่ 559,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษครับฟรีดาวน์ในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 14,731 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 12,733 บาทค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับจบทุกขั้นตอนนะครับใช้เงินออกรถแค่ 13,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับคงพร้อมที่อยากดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็ม ๆ กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวของเรากันเลยดีกว่าครับอันดับแรกครับขออนุญาตเริ่มต้นที่เลขไมล์ของตัวรถก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์บอกได้เลยว่าวิ่งมาไม่ได้เยอะไม่น้อยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 29,000 กิโลครับตัวนี้นะครับเรารับประกันไมล์แท้ให้1,000,000%ครับตัวรถจบๆระบบไฟติดครบนะครับในส่วนของตัวรถนะครับไม่ล้มไม่ชนรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับสภาพรถพร้อมใช้พร้อมซิ่งกันเลยทีเดียวครับ มาดูในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์ของตัวรถนิดนึงนะครับตัวรถนะครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับผมที่สามารถใช้งานได้ปกติทุกโหมดนะครับนอกจากนี้นะครับระบบ traction control นะครับระบบการเปิดปิด ABS รวมถึงโช้คไฟฟ้าหน้าหลังตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ปกติ ตัวนี้ทางร้าน test ให้เรียบร้อยรับประกันให้ว่าใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าครับว่าของแต่งที่ให้มาของเจ้าคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของชิ้นงานคาร์บอนก่อนเลยครับที่เจ้าคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว fairing ด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับรวมถึงอกล่างนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับแต่ว่าจะเป็นของเดิมหุ้มคาร์บอนครับผมนอกจากนี้นะครับในส่วนตัวครอบชิ้นถังด้านบน รวมถึงกันรอยถังนะครับตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนเช่นกันครับความพิเศษของเจ้าตัวกันรอยถังตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนตัวงาน pure คาร์บอนครับที่เป็นตรงรุ่น S 1000โดยเฉพาะมาแล้วหล่อคาร์บอนใสๆทุกชิ้นนะครับผมในส่วนตัวบังโคลนด้านหน้าครับไล่มาด้านหน้านิดนึงเจ้าบังโคลนด้านหน้าตัวนี้ที่ให้มานะครับก็เป็นงาน pure คาร์บอนนะครับตรงรุ่น S 1000โดยเฉพาะมาหล่อๆบางๆใสๆนะครับตัวนี้ขออนุญาตขอให้ดูนิดนึงครับนอกจากนี้นะครับไล่กลับขึ้นมาครับในส่วนตัว ram air ด้านหน้านะครับตัวนี้ครับก็เป็นชิ้นงานเดิมหุ้มคาร์บอนเป็นผ้าคาร์บอนแท้ไม่ใช่ฟิล์มลอยน้ำนะครับนอกจากนี้ครับชุดด้านหลังตัวนี้บอกได้เลยว่าเต็มๆจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวข้อปิดฝาเบาะตัวนี้นะครับเป็นชิ้นงานคาร์บอนรวมถึง undertail ด้านล่างนะครับใต้นี้ทั้งชุดนะครับเป็นของเดิมหุ้มคาร์บอนผ้าคาร์บอนแท้นะครับใสๆครับบังโคลนด้านในบังโซ่นะครับตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนเต็มๆอีกเช่นกันครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของแต่งอย่างอื่นบ้างดีกว่าครับที่ไม่ใช่ชิ้นงานคาร์บอนนะครับอันดับแรกครับผมมาที่ตัวด้านหน้าครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งสี smoke ครับตัวนี้ของ Massimo นะครับบางๆใสๆนะครับตัวนี้ไม่หลอกตานะครับมองเห็นชัดเจนนะครับเวลาหมอบตัวนี้นะครับกดได้เลยมองเห็นไม่มีหลอกตานะครับผมนอกจากนี้ครับผมในส่วนของตัวระบบไฟนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวด้านหน้าตัวนี้เราใส่เป็นของแต่งมาให้นะครับพร้อมกับรีเลย์เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องไฟช็อตไฟขาดแน่นอนตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีครับมาดูที่เบาะของเจ้าตัว S1000RR ของเราคันนี้กันบ้างดีกว่าครับตัวเบาะที่ให้มานะครับเป็นงาน Alcantara ครับลาย M Part นะครับหรือ M Performance นะครับตัวนี้นะครับเป็นหนังกลับสีดำตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะครับเข้ากับตัวรถมากๆครับที่สำคัญนะครับตัวเบาะตัวนี้เสริมฟองน้ำมาให้นั่งสบายมากขึ้นนะครับผม มาดูที่อุปกรณ์ safety ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับผมตัวนี้ที่ให้มานะครับเป็นในส่วนของตัวกันล้มแคร้งเครื่องนะครับผมหรือครอบฝาเครื่องนะครับตัวนี้เป็นของ GB Racing ครับตรงรุ่นสำหรับ S1000RR โดยเฉพาะมาหล่อๆนะครับตัวนี้ให้มาเต็มๆถึง 3 ชิ้นนะครับผมเกือบลืมไปเลยครับในส่วนของชิ้นงานคาร์บอนขออนุญาตไล่กลับมาที่ชิ้นงานคาร์บอนนิดนึงครับตัวนี้นะครับสังเกตที่ตัวเฟรมครับตัวนี้ข้อเฟรมที่ให้มานะครับเป็นงาน pure คาร์บอนตรงรุ่นอีกเช่นกันครับตัวข้อเฟรมบางๆใสๆนะครับไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะครับตัวนี้มาหล่อๆครับมาดูในส่วนตัวพักเท้าและชุดเกียร์โยงกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับให้ชุดพักเท้าและเกียร์โยงด้านหน้ามาในส่วนตัว RSV ครับตัวนี้ตรงรุ่นสำหรับ S1000RR โดยเฉพาะมาหล่อๆนะครับผมที่สำคัญนะครับตัวนี้ Quick Shifter ของตัวรถเตะง่ายเข้าง่ายไม่มีปัญหาครับมาดูในส่วนของตัวยางกันนิดนึงครับผมสำหรับเจ้าตัว S1000RR ของเราคันนี้นะครับยางที่ให้มาหน้าหลังตัวนี้เป็นยางของ Metzeler นะครับตรงรุ่นสำหรับ S1000RR ครับสเปคตรงนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยยางหน้าหลังใหม่ๆดอกเต็มๆสาดโค้งมั่นใจขี่สนุกแน่นอนนะครับผมนอกจากนี้ครับไล่มาด้านหน้านิดนึงครับขออนุญาตครับตัวนี้นะครับกาดหม้อน้ำที่ให้มานะครับเป็นกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่น S1000RR ครับเป็นงานมีเนียมนะครับให้มา2ตอนทั้งชุดบนและชุดล่างนะครับผมไล่มาดูในส่วนของตัวท่อกันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าขาดกันไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถบิ๊กไบค์เรียกว่าแทบทุกรุ่นนะครับต้องมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับเจ้า S1000RR ของเราคันนี้ก็อีกเช่นกันครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic shorty slip-on นะครับขนาด 3 นิ้วเสียงลั่นๆขี่มันๆเร้าใจกันแน่นอนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไป test ระบบไฟด้านนอกนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์รวมถึงกดโหมดการทำงานต่างๆของตัวรถและเสียงท่อกันนะครับว่ามันจะลั่นเร้าใจขนาดไหนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับครับตอนนี้เราอยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าครับขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงครับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับผม จบนะครับตัวนี้สตาร์ทเครื่องเดียวติดนะครับขออนุญาตถอยออกนิดนึงตัวนี้บอกได้เลยว่าท่อลั่นมากๆระบบไฟตัวรถติดครบรอบคันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปวนดูรอบคันกันดีกว่าครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาวนดูรอบรถพร้อมๆกันนะครับตัวรถนะครับสีสันสวยงามนะครับผมลาย S พันนะครับ R ใหญ่ตรงรุ่นปี 18 นะครับในส่วนของชิ้นงานคาร์บอนนะครับมาสวยใสนะครับผมไม่มีแตกรายงานนะครับ ยางหน้าหลังตัวนี้ดอกเต็มๆครับ ระบบไฟติดครบรอบคันนะครับ กันรอยแข้งเครื่องนะครับ GB Racing ครับมาหล่อๆครับ ท่อแต่งทรง Akrapovic ตัวนี้เสียงลั่นเร้าใจแน่นอน บางคนตัวในนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนเช่นกันนะครับ เบาะแต่งนะครับผมลาย M Performance นะครับมาหล่อๆครับสวยงามสวยใสครับยางหลังครับตัวนี้ดอกเต็มๆอีกเช่นกันนะครับเรียกว่าพร้อมใช้สุดๆระบบไฟครบรอบคันนะครับ ในส่วนของตัวครอบเบาะนะครับตัวนี้ยังเป็นคงคาร์บอนอีกเช่นกันนะครับมาหล่อๆใสๆเนียนๆครับ ไฟท้ายติดทำงานปกตินะครับ บังโคลนตัวในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชิ้นงานคาร์บอนอีกเหมือนกันนะครับ รวมถึงบังโซ่กันรอยสวิงอาร์มนะครับ ชุดเกียร์โยงแต่ง RSV Quick Shifter ตัวนี้ทำงานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆ จบๆ พร้อมใช้นะครับผม สีสันสวยงามครับ จานดิสไม่มีสึกนะครับ ตัวนี้นะครับ เลขไมล์แท้1,000,000%กล้าการันตีให้ ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ram air นะครับ ตัวนี้เป็นลายคาร์บอนอีกเช่นกันนะครับ ชิวหน้าแต่งครับสี smoke ครับ ตัวนี้ของมัสซิโมนะครับ มาหล่อๆดุๆครับ เข้ากับตัวรถ การเบรกก้านครับ ตัวนี้เป็นของเดิมนะครับ แต่ว่าเอาไปรมดำมานะครับ ตุ้มปลายแฮนด์นะครับของไลท์เทคครับ กันรอยถังนะครับผมเกลียวคาร์บอนครับ เดี๋ยวดูโหมดการทำงานของตัวรถนิดนึงนะครับ ตัวโหมดนะครับ ตัวนี้ทำงานได้ปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดโหมดให้ดูนิดนึง ทำงานได้ทุกขั้นตอนนะครับ ระบบ traction control ตัวนี้นะครับทำงานปกตินะครับ ไฟปิดเปิด ABS นะครับผมปกติ หน้าจอไม่มีเตือนโค้ดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต test ระบบตัว Quick Shifter ให้ดูกันนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวของเจ้าตัว BMW S1000RR ปี 2018 ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่างๆ สามารถกดดูที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับแล้ววันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนฝากติดตามมาด้วยว่าคลิปหน้านะครับเราจะมารีวิวกับรถรุ่นอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ